สวัสดีครับ พบกับบอลทางช่อง BP CALADIUM นะครับ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์นะ บอลมาอัปเดตบอนสีให้เพื่อนในช่องได้รับชมกันนะครับผมนะพิกัดสวนบอนสีบอลอยู่ตำบลบางเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับผมนะจะอยู่ใกล้กับวัดไพร่ฟ้านะครับผมนะนะ สนใจบอนสีนะครับ ติดต่อบอลที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด สอง เจ็ด ห้า สอง ไอ ดี ไลน์ Blackball เก้า นะครับ เดี๋ยวบอลขึ้นไว้ที่ใต้คลิปนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะค่าขนส่งเหมาๆนะครับอ่าเจ็ดสิบ บาท นี่หน้าหนาวแล้วโชคเก้าชั้นน้องจะอ่าดูดีมากเลยนะครับผมนะสีสันจะสวยมากเลยนะครับสำหรับหน้าหนาวนะนี่มาดูกันนะครับว่าคลิปนี้ นะครับบอลมีอะไรแบ่งแบ่งปันบ้างนะแล้วก็มีไม้ที่ขึ้นกระถางใหญ่ไว้นะครับนะขึ้นกระถางหกกระถางเจ็ดไว้นะครับอ่าสวยเลยนะครับผมเวลาเราขึ้นกระถางใหญ่แล้วคือไม้เขาจะอ่าโตขึ้นนะครับโตขึ้น ต้นนี้เป็น เป็นไม้เมล็ด อ่าที่ได้ทำการผ่าไปแล้วนะครับผ่าไปแล้วนะเป็นใบกลมแล้วก็ก้านแข็งแรงหนาด้วยนะแต่ต้นนี้แอบติดด่างนะแอบติดด่างนะครับแม่เขาสวยมากเลยนะครับผมนะแต่อันนี้เป็นแบบไม่ด่างนะถ้าไม่ด่างมันเปิดไว้อยู่ที่ต้นละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะ นะต้นที่มีต้นต้นที่ด่างนะครับผมอ่าจะสวยมากๆเลยนะครับผมแต่อันนี้โอกาสที่จะผ่าได้ด่างนะมีสูงมากนะครับนะบอลเปิดอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะสำหรับไม้เมล็ดผ่านะครับผมไม้เมล็ดผ่าไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น ปีศาจแดงใบลูกตาลแผงนะครับ แผงนะครับเป็นหน้าดำขาวนะครับหน้าดำขาวนะหน้าหนาวมานะครับที่สวนยังปลอดภัยนะยังไม่มีต้นไหนที่ชักสั้นนะครับ ถ้าเป็นภาคเหนือนะครับผมนะบอนตอนนี้อากาศจะเย็นมากๆนะครับผมนะต้องอบอยู่ในตู้ตลอดเวลานะนั้นน้องทิ้งใบนะครับนะต้นนี้เป็นปีศาจแดงใบลูกตาลนะบอลเปิดไว้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะ สามพันห้าร้อย บาทนะมีต้นเดียวนะครับที่หน้าสวยแบบนี้เลยนะครับนะครับเปิดมาแบ่งไว้นะครับมี ไม้อันนี้เป็น เพชรพระศิวะนะครับ เพชรพระศิวะ บอลแบ่งอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเก้าห้าศูนย์นะ ล้นกระถางหกนิ้วเลยนะครับล้นล้นเลยนะครับเก้าร้อยห้าสิบ บาท เพชรพระศิวะ สวยมากนะครับ อันนี้เป็น ไม้ที่ไม้ตู้นี้จะอยู่ในกระถางหกนิ้วนะครับผมนะต้นนี้น้องมีชื่อว่าซับมั่งคั่งนะ เนี่ยใบด่างป้ายหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยป้ายมาตลอดเลยนะครับต้นนี้บอลแบ่งไว้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทนะสวยมากนะครับ ซับมั่งคั่งนะเป็นบอนที่มีเสน่ห์ตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับซับมั่งคั่งนะอันนี้เป็นไม้เมล็ดของที่สวนนะ นะครับจะเป็นแบบใบป้อมๆนะใบป้อมๆนะเป็นไม้เมล็ดนะยังไม่มีจำนวนนะเผื่อใครอยากได้นะครับผมเผื่อใครอยากได้ก็ เดี๋ยวรอทำจำนวนแล้วก็บอลจะมาแบ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันต้นต่อไปนะครับบอลพาสลับมาดู ไม้แม่พันธุ์กันนะครับผมนะเป็นต้นแม่พันธุ์นะ นี่มีแบบอันนี้เป็นปีศาจแดงใบลูกตาลเหมือนกันแต่เป็นหน้าแดงนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับบอลมีมาแบ่งนะสำหรับอ่าใบลูกตาลหน้าแดงนะครับผมนี่หน้าแดงคือน้องเขาจะเป็นพุ่มสวยเลยนะครับเป็นพุ่มสวยมากๆนะมีหน้าแดงกับหน้าขาวนะครับหน้าแดงบอลจะเป็น อ่าเป็นตัวที่บอลชอบเป็นพิเศษหน่อยนะครับจะเป็นหน้าแดงนะนี่อันนี้เป็นฟินแลนด์ฟินแลนด์สวยมากนะครับฟินแลนด์แบบยิ่งโตอ่ะยิ่งสวยแล้วก็สีเข้มด้วยนะฟินแลนด์บอลมีกระแตกกระถางใหญ่นะอันนี้มากะลองนะครับมากะลองก็เป็นบอนใบดกนะอันนี้จะเป็นตู้ไซส์แม่พันธุ์นะที่บอลเก็บไว้นะครับผมที่บอลเก็บไว้ฝั่งนี้ก็จะเป็นไซส์แม่พันธุ์เหมือนกันนะครับใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้ก็ยังเป็นบอนที่ชอบอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับเหนือดวงนะป้ายสวยมากนะครับป้ายสวยเลยนะครับ นี่ เป็นตู้แม่พันธุ์ทั้งหมดเลยนะครับนี่บอลให้ดูก่อนนะ บอลให้ดูเผื่อใครแบบว่าอยากได้แม่พันธุ์ไปทำจำนวนทักหาบอลได้เลยนะก็คือไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอน้องโตเลยนะ คือโตไปเลยนะครับผมโตไปเลยนะ ตู้นี้ก็จะเป็นไม้ที่บอลเพิ่งอัพกระถางแปดนิ้วนะครับอัพกระถางแปดนิ้วขึ้นมานะครับเป็นลูกอึ่งอันนี้ก็เป็นลูกอึ่งแต่ใบสวยมากลายสวยเป็นออกสีม่วงๆนะเป็นออกสีม่วงๆนะครับอย่าไปดูต้นที่แบ่งปันกันนะครับ ตู้นี้นะครับมาตู้นี้ ตู้นี้มาดูกันนะครับ ว่าบอลมีต้นไหนมาแบ่งนะครับนะเรนูนครนะความจริงแบบเรนูนครเยอะมากเลยนะ แล้วก็โดนยกนะครับโดนยกนะบอลแบ่งหน้าแดงๆนะครับอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะใครรับต้นไหนก็คือทักหาบอลได้นะครับผมแม่เขาสวยมากๆนะเป็นเรนูที่ด่างป้ายนะครับที่สวนจะเป็นด่างป้ายนะครับต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ นะครับเหลืออยู่ไม่กี่ต้นเองบอลให้ดูนะนี่นะครับ ถ้าหน้าร้อนน่ะจะยิ่งกัดสีแบบสวยมากแล้วก็เป็นบอนที่ทนแดดมากๆเลยนะครับสำหรับเรนูนครนะสีขาวก็ไม่ช้ำนะ สีขาวที่แบบอย่างเงี้ยก็คือไม่ช้ำ นะครับเม็ดแดงแบบแดงเลยนะครับบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับเรนูนคร มีมีไม้ใบกลมออกสี dark dark นะครับออกสี dark dark เป็นลูกไม้ผ่ามีดแรกของที่สวนเหมือนกันแต่เป็นใบกลมนะเป็นลูกของวันเสาร์นะครับเป็นลูกของวันเสาร์นะ หนามากแล้วก็คือก้านแข็งแรงด้วยนะครับผมนะเผื่อใครอยากได้นะครับนะบอลแบ่งต้นนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นบอนใบกลมนะเป็นบอนใบกลมมีอ่าลูกดารุมะมีดแรกเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นใบกลมเหมือนกันนะครับแต่เป็นทรงใบใหญ่นะครับมีอยู่สองต้นมีอยู่สองต้นนะอันนี้ต้นที่หนึ่งนะบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะเป็นลูกดารุมะนะครับนะต้นที่หนึ่งเดี๋ยวบอลพาไปดูต้นที่สอง นะครับต้นที่สองจะอยู่ฝั่งนู้น นี่นะครับต้นที่สอง ลายแบบสวยมากนะครับ นะครับ ยังไม่มีหลุดออกไปเลยนะครับ ที่สวนนะนะครับ อันนี้เป็นไม้มีดแรกนะครับ อันนี้ต้นที่สอง นะครับ สวยๆเลยนะครับ มีแค่สองต้นนะครับผมนะสำหรับลูกดารุมะนะครับ ลูกดารุมะนะ อันนี้บอลจะตั้งชื่อฟินาเล่นะครับนะเริ่มทยอยโตแล้วนะครับ เริ่มทยอยโตแล้วสำหรับแรมจันทร์ แรมจันทร์นะเป็นบอนที่แบบว่าเป็นเหลืองเลมอนป้ายเขียวนะครับผมนะบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะแรมจันทร์นะเผื่อใครชอบนะ นะครับ จะเป็นแบบเป็นสีเหลืองเลมอนเลยนะครับ เป็นเหลืองเลมอน แล้วก็ป้ายเป็นสีเขียวนะครับ แรมจันทร์นะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะ นี่อันนี้เป็นซันชายเดย์หูแต่หน้าน้ำตาลกัดกัดโหดมากนะ ต้นละร้อยนะครับหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันซันชายเดย์นะครับนะโหกัดโหดมาก อันนี้กุดลักก็กัดโหดมาก นะ กุดลักก็หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะวันนี้บอลมาแบ่งตู้นี้นะนะครับไล่ไปทีละตู้เลยนะเดี๋ยวอีกคลิปต่อไปวันต่อไปบอลก็จะย้ายตู้นะครับไปอีกตู้หนึ่งนะครับอันนี้เป็นรัศมีจันทร์นะครับถ้าไซส์นี้บอลจะแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะมีมีต้นโตกว่านี้นะต้นโตกว่านี้ก็จะประมาณสองร้อยนะครับผมนะนี่หน้าออกชมพูนะรัศมีจันทร์นะครับผมวันนี้สวยมากเลย นะครับนิมานเก้านภาแต่อันนี้เป็นหน้าแปลกๆฮะ นะครับ นิมานเก้านภา ปกติเขาจะเป็นหน้าแบบอมทองทองอย่างเงี้ยนะ นี่นะครับแต่ต้นนี้มันแปลกๆมานะครับนี่บอลแบ่งอยู่สองร้อยห้าสิบบาทนะ นิมานเก้านภานะครับผมนิมานเก้านภานะเป็นบอนที่อ่ามีตลาดอยู่ในตลาดน้อยนะครับผมนะอันนี้ Morning Star นะป้ายสวยๆนะครับหนึ่งร้อยบาทนะหนึ่งร้อยบาทนะ Morning Star อืม เทพ เทพจัน จันทราหูอันนี้ไม่ครบทุกสีนะเขียวชมพูเหลืองนะครับเทพจันทรานะเทพจันทรานะเอาไปสองร้อยบาทนะเอาไปสองร้อยบาทนะเทพจันทรานะเผื่อใครยังไม่มีนะครับ ต้องเก็บครบทุกสีนะครับผมนะอันนี้เป็นคอนมูลถ้าไซส์นี้แบ่งอยู่ที่อ่าขออยู่ที่สองร้อยบาทนะสองร้อยบาทนะคอนมูลนะครับคอนมูลน่ารักมากนะครับคอนมูลน่ารักมากเลยอันนี้ใบมีตำหนินิดนึงใบหนึ่งนะครับให้ราคาเดียวกัน นี่นะครับ แต่สวยนะครับแต่สวยนะหลอดใหม่มาปกตินะนะครับสองร้อยบาทนะครับคอนมูล คอนมูลเป็นไม้น่าสวยอันนี้เป็นไม้เมล็ดของที่สวนเหมือนกันนะครับเป็นไม้ผ่านะ บอลแบ่งอยู่ต้นละร้อยมีดแรกนะครับเขาจะออก เป็นหน้าม่วงๆตอนโตออกสว่างนะบอลพาไปดูต้นแม่แป๊บหนึ่งนะ ต้นจอมนะต้นแม่เป็นต้นจอมบอลเพิ่งจะเอาลงกระถางไปเองนะครับ นี่นะครับเขาจะออกเป็นสีแบบ อ่าชมพู เลมอนกระดูกดำอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เป็นหน้านี้เลยนะครับ นะครับต้นจริงคือสวยมากนะอันนี้เป็นต้นจอมนะ นี่หน้านี้เลยนะครับ บอลเปิดแบ่งไว้อยู่ที่ต้นละร้อยนะครับอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะ นะครับเป็นบอนกัดสีนะครับกระดูกดำออกม่วงๆนะครับนะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม มี อ่าอันนี้นะครับ หลุดจากสวนไปประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ ต้นได้แล้วนะครับผมนะตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่เหมือนกันนะครับศิราหุ้มทองใบกลมนะครับผมใบกลมนะบอลเปิดไว้อยู่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ แปดห้าศูนย์นะครับ อันนี้เป็นใบกลมนะนะครับที่สวนที่เดียวเลยนะครับสวน บี พี นะครับผมนะเป็นศิราหุ้มทองแผงใบกลมนะครับสวยมากนะครับเดี๋ยวบอลขึ้นต้นแม่ให้ดูนะนะยิ่งโตเขายิ่งแบบกัดสีแบบโหดมากเลยนะครับผมสตาร์ดัสสองร้อยบาท ถ้าได้หน้านี้มาแบบสุดเลยสตาร์ดัสนะ นี่นะครับ สองร้อยบาทนะครับสตาร์ดัส นี่ เอาไปตั้งแม่ได้เลยนะครับสตาร์ดัสอ่ามิ่งมนตานะกดให้ดูมิ่งมนตาก่อน นะครับมิ่งมนตาเป็นไม้ที่สวยนะครับยิ่งตอนโตยิ่งสวยใหญ่เลยนะครับถ้าป้ายเขียวเยอะๆอย่างเงี้ยยิ่งสวยเลยนะครับเนี่ยเขาจะเป็นกัดแดงนะครับกัดแดงนะนะครับมิ่งมนตาบนแบ่งอยู่ที่ต้นละสองร้อยนะ ต้นละสองร้อยบาทนะมิ่งมนตา เป็นบอนที่บอลชอบมากๆนะอีกตัวหนึ่งเลยนะครับมิ่งมนตานะอันนี้เป็นปีศาจแดงแต่สวยจนต้องหยิบนะ โหดูป้ายโหดมากนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะอันนี้เป็นหน้าปกตินะครับปีศาจแดงหน้าปกติ นะครับอ่าไม่ใช่หน้าแผงนะนะครับ นี่อย่าบอลดูต้น อ่าฝากรักนะครับเป็นบอนที่ชอบอีกตัวหนึ่งเลยนะครับใบกลมๆนะครับฝากรักนะแบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันฝากรักนะครับ นะทำยากนะครับนะโตยากแต่ให้ลูกสวยนะครับต้องเก็บนะอันนี้ลูกไม้สวนพิพัฒน์พงศ์นะครับหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันหนึ่งร้อยบาทนะ ต้นนี้สวยมากนะครับปกติน้องเขาจะเป็นบอนป้ายยากนะนะครับแต่อันนี้คือสุดๆเลยนะครับสวยสวยนะครับมีอ่าขมิ้นตองอ่อน ขมิ้นตองอ่อนเขาจะเหมือนรัศมีจันทร์นะแต่เขาจะเป็นอ่าไส้ไส้เขาจะเป็นสีชมพูนะครับผมนะเขาเรียกว่าไส้ในนะนะเป็นป้ายสีชมพูเผื่อใครยังไม่มีนะครับเก็บได้นะบอนแบ่งอยู่ที่ต้นละสองร้อยนะขมิ้นตองอ่อนนะครับขมิ้นตองอ่อนนะมีสนใจต้นไหนนะออปติมัสบนก็มีนะ ออปติมัสบอนแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาท นะครับแปดสิบบาท ออปติมัสหน้าออกส้มๆนะหน้าออกส้มๆนะครับนี่ สวยนะ สวยมากเลยอ่ะต้นเนี้ย นะครับคือออปติมัสเป็นบอนที่มีเสน่ห์อีกตัวหนึ่งนะแล้วก็บอนยังทำต่อนะครับยังทำต่อนะอย่าไปดูกันตู้ต่อไปนะครับ มาชมตู้นี้นะบอลมีอะไรมาแบ่งบ้างนะครับ ตู้นี้ ตู้นี้ก็ล่อยหลอนะ อันนี้ขายดีมากนะครับ ชื่นอุลาเหลือต้นเดียวนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะ เหลือแค่หนึ่งต้นนะครับ จากที่สวนหมดแล้วนะครับผมเหลือต้นเดียวนะ ชื่นอุลานะครับ โอ้สวยมากนะครับ ขอแบ่งอยู่ที่สองห้าศูนย์นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ชื่นอุลานะ นี่มีอ่าเมืองหนองคาย เมืองหนองคายนะครับ ต้นละร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ เมืองหนองคายนะโอ้น่าสวยจังนะครับ เมืองหนองคายนะครับ เว้ยในต้นนี้น่าสวยมากนะครับ น่าสวยเลย นะเมืองหนองคายน่าสวยมากเลยนี่นะครับ แบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เมืองหนองคายนะ อันนี้เป็นเดือนเพ็ญนะครับ เดือนเพ็ญเป็นบอนทำยากมากๆเลย บอลแบ่งอยู่ที่สามร้อยบาทนะ นะครับ เดือนเพ็ญนะครับผมฟูมูลนะฟูมูลนะครับขอแบ่งอยู่ที่สามร้อยบาทนะ เป็นน้องน้องเป็นบอนที่ทำยากมากๆเลยอะถ้าใครรู้นะครับนะปกติจะไม่ค่อยได้ป้ายเลยนะครับผม อันนี้ดาราซินดี้นะครับนะ ต้นนี้ขอแบ่งอยู่สามร้อยนะครับ ขอแบ่งอยู่สามร้อยนะ นะ หน้านี้นะครับ ดาราซินดี้นะครับผมโอ้ถ้าได้หน้านี้มาทุกต้นนี่คือเกิดมากเลยนะครับ ดาราซินดี้นะ นี่คือแบบน้องงามมากนะครับ มีอ่า บอลเห็นต้นนี้เป็นสยามนฤมิตนะครับ นี่ แบ่งอยู่สองร้อยนะครับ สยามนฤมิตนะครับ ฝั่งนี้บนมีมอนเทเล่นะครับผม นะบอลให้ดูก่อนนะ น้องสวยมากนะครับ โอ้ดูต้นนี้ มอนเทเล่นะครับ ครบทุกสีเลยอะสีเหลืองมาแล้วนะครับ สีเหลืองมาแล้ว นะครับ จุดเม็ดขาวนี่คือป้ายแบบสวยมากนะครับมอนเทเล่นะ ต้นนี้สวยนะครับ ขออยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับ ขออยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะ มอนเทเล่ต้นนี้สวยมากนะครับ โอ้โหเจอแล้วสะดุดตามากเลยนะครับ อันนี้ด้วยนะครับ มากะลองนะครับ สามร้อย บาทนะ นะครับ มากะลอง มากะลองสวยมากนะครับ ตู้นี้นานๆทีเปิดทีนะไม้จะหมดตู้นะ ไม้จะหมดตู้แล้วบอลไม่ค่อยได้เปิดนะ นะ อันนี้ลูกไม้นะครับ น่าจะจำไม่ผิดก็น่าจะเป็น บี เอ็น หก นะครับ นี่เป็นลูกของดารุมะ นะครับ สวยนะบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละสามร้อยนะครับ สามร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นไม้เมล็ดนะ อืมอันนี้ไม้เมล็ดรหัส บี เอ็น สิบ แต่เป็นต้นใหญ่แล้วบอลว่าจะเอาไปตั้งแม่ นะครับ นี่ คือนางให้แบบหลายสีมากในใบนะ สีส้มสีเหลืองหลายๆสีอยู่ในต้นเดียวกันเลยนะครับ เป็นบอนที่มีอนาคตอีกตัวหนึ่งนะทำยากด้วยนะครับ บอกเลยนะครับ ยังไงบอลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง บี พี นะ อยากพบพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ